สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ ช่องพังช้อนทองนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ สิบสองนะครับ ที่เราได้นำเสนอนะครับการใช้ชีวิต ของแม่ช้อนทองนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารับชม แม่ช้อนทองนะครับวันนี้ มากับน้องช้างทองนะครับ เราจะพามาที่ แปลงหญ้านะครับอของแม่ช้อนทองกับน้องช้างทองนี่แหละครับ เดินเข้าไปในในแปลงหญ้าแล้วนะครับวันนี้ ก็ ก่อนนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับท่านใดที่ ผ่านเข้ามา รับชม ช่อง
ไม่ย่างขามาเลย
พังช้อนทองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ให้ช่อง พังช้อนทองนะครับ วันนี้จะมา หามาดูนะครับอีกหนึ่งอิริยาบถอีกหนึ่ง การใช้ชีวิต ของ
เป็นลมแล้วเหรอ
แม่พังช้อนทองนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่าน
มันสุดระดก
ให้เห็นอีกหนึ่งอิริยาบถของแม่ช้อนทองนะครับคือเราจะพาเข้ามาในแปลงหญ้าเลยนะครับ นี่น้ำหนักของแม่ช้อนทองก็จะอยู่ประมาณสามตันนะครับ แต่ดินน่าไม่รู้ว่าจะทรุดหรือเปล่านะครับเพราะว่า
ไปไหน
พื้นนุ่มนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปดูก่อนนะครับ
มันหนักแค่ย่างอะไร
แต่น้องช้างทองไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าน้ำหนักยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ เดินเข้าไปได้สบายครับ แม่ช้อนทองก็ ไม่ไม่กล้าเข้าเพราะว่าดูเหมือนว่าดินจะยุบยุบตัวนะครับแต่ว่า ก็ ก็คงไม่ไม่ถึงขนาดว่าติดลมนะครับ เราจะเดินเลี่ยงๆพื้นที่ที่
ขาขายุบไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า
นุ่มนะครับนุ่มเกินไปโอ้ ไม่ไม่ถึงขนาดทรุดติดลมนะครับเพราะว่าถ้าถ้าช้างที่มีน้ำหนักมากๆนะครับ ถ้าเดินเข้าไปอาจจะทำให้ติดลมแล้วก็ บางที ขึ้นขึ้นยากมากมากนะครับต้องใช้รถยกเลยนะครับเราต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหน้าฝนนะครับ ครับก็ จะให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ แม่ช้อนทองและน้องช้างทองนะครับกินหญ้า ในแปลงหญ้าของเราเลยนะครับวันนี้ แต่ว่าก็จะ จำกัดพื้นที่นะครับไม่ให้ ลุยไปทั้งสวนนะครับเนื่องจากจะทำให้ตอหญ้าของเรา ไม่งอกนะครับเพราะว่าเขามีน้ำหนักเยอะเหยียบกดทับไปก็ทำให้ ตอหญ้าเสียหายและไม่งอกนะครับก็จะจำกัดพื้นที่นะครับให้แม่ช้างทองและน้องช้างทองอยู่ในบริเวณที่เรา ควบคุมได้นะครับไม่ให้เขาลุยเข้าไปในสวนนะครับนี่ก็แปลงหญ้าของเรานะตัดไปเกือบหมดแล้วครับเหลือไม่มากแล้วนะครับ เพราะเราจะไปหา ซื้อที่อื่นก็ ตรงนี้มีราคาค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่า ในเขต แม่น้ำมูลนะครับบ้านเราเป็น ที่ราบลุ่มแม่น้ำมูลก็ช่วงนี้น้ำล้นตลิ่งท่วม พื้นที่ราบลุ่มไปหมดแล้วนะครับเหลือเฉพาะ ในเขตหมู่บ้านที่เป็นที่สูงนะครับ ก็จะมีแปลงหญ้าไม่มากนะครับของเราก็มีไม่เยอะนะครับ เขาต้องให้เขากินอย่างจำกัดนะครับไม่ให้ไม่ให้กิน มากจนเกินไปไม่งั้นเราจะไม่มีหญ้าไว้ให้เขา ได้กินนะฮะ ถ้าเราจะไปหาซื้อที่อื่นก็คงจะ หายากเช่นกันเพราะว่า มีแปลงหญ้าจำกัดเพราะว่าเป็นช่วงฤดูการทำนานะครับ เขาก็จะไม่ปลูกหญ้ากันนะครับเขาก็จะทำนาเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราจะไปหาซื้อก็คงจะมีราคาแพงนะครับ ก็ ใช้หญ้าเท่าที่มีอยู่นะครับแต่ว่าใช้อย่าง ประหยัดและคุ้มค่าที่สุดนะครับให้ให้น้องเขาได้ได้ทาน แบบ คุ้มค่าที่สุดนะครับ <laughs> แต่วันนี้ก็ต้องการให้แม่ช้อนทองกับน้องช้างทองมา ผ่อนคลายนะครับ ก็เลยพามา ลุยแปลงหญ้าของเราเลยครับแต่คงจะไม่เสียหายนะครับ เราคงจะให้เขาอยู่ในพื้นที่จำกัด หลังจากที่พาเขามากินสักระยะหนึ่งเราก็จะพากลับบ้านนะครับแต่พรุ่งพรุ่งนี้หรือวันวันหน้าที่เราว่างเราก็จะมาตัด ให้ต้นหญ้า ของเรามัน เรียบจะได้เท่ากันกับที่ที่เราตัดไปก่อนหน้านี้นะครับเขาจะได้แตกหน่อมาพร้อมๆกันนะครับ ก็ อันนี้เราก็ ให้แม่ช้อนทองและน้องช้างทองครับใช้ชีวิตอย่างอิสระนะครับกินหญ้า เพลินเลยนะครับวันนี้ <laughs> ก็ สำหรับท่านใดที่แวะผ่านมานะครับ ก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อต่อไปของช่อง พังช้อนทองนะครับผม ซึ่งมีผู้ติดตามน้อยนะครับ ก็ขอความอนุเคราะห์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วยกดติดตามให้นะครับเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา นำเสนอคลิป ครั้งต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็ เราให้เห็นอีกมุมหนึ่งด้านหนึ่งมิติหนึ่งของแม่ช้อนทองนะครับการใช้ชีวิตประจำวัน นะครับ ว่าแม่ช้อนทองของเรา ไปไหนบ้างนะครับ ถ้าเราจะออกไปเดินตามถนนเพื่อให้เขาได้ กินหญ้าต้นอ่อนๆก็เราก็ไม่กล้าพาไปนะครับ เพราะว่า ที่ทุ่งนา ที่ติดข้างถนนนะครับ บางท่านเขาอาจจะพ่นยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้านะครับ ซึ่ง มีสารพิษทำให้น้องช้างอันตรายนะครับ แม่ช้อนทองอันตรายได้นะครับ เราก็ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็พามาแปลงหญ้าเลย เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ แม่ช้อนทองและน้องช้างทองเราเป็นอันตรายนะครับ จากสารเคมีตกค้าง เราเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราก็เลย เสียสละพื้นที่หญ้าเรานะครับ บางส่วน ให้แม่ช้อนทองและน้องช้างทองได้ ผ่อนคลายนะครับ มากินหญ้าเหมือนใช้ชีวิตอยู่ แบบเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ให้เขาไม่เครียดจนเกินไปนะครับ วันนี้เราก็จะนำเสนอคลิป สั้นๆนะครับ ให้ให้ทุกท่านได้รับชมอีกด้านหนึ่งมุมหนึ่งมิติหนึ่งนะครับ ของแม่ช้อนทองและ โดยมีน้องช้างทองมาด้วยนะครับ เขาจะได้มีเพื่อนนะครับ นี่ นิ่งมากนะครับ แม่ช้อนทอง เขาเดินกินหญ้า แบบสบายใจนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องพังช้อนทองนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ